Sweet Dream Demo สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ผม เอ่อ ขอโทษฮะ ขอขอโทษฮะ วันนี้ผมต้องหาเกมจริงจังเล่นมาฮะช่วงนี้ นี่คือ Sweet Dream Demo ฮะ คุณจะได้ประสบ หรือว่าพบเจอกับฝันร้าย แล้วก็สิ่งมีชีวิตบางอย่างฮะ creature ที่มันมาจะหลอกล่อคุณ ไฟฉายและการเขาเรียกว่านะเล่ห์เหลี่ยมมันเป็นอาวุธหลักๆ ที่เราจะต้องใช้ไล่ไอ้ตัวปีศาจที่อยู่ตรงนี้ฮะ พูดง่ายๆฮะเขากำลังจะบอกว่าเราจะต้องเหลี่ยมกับไอ้สิ่งชีวิตที่อยู่ตรงนี้ฮะกับไอ้ตัวบ้านี่ไอ้ที่แขนรีบเซียวคล้ายๆเออไม้จิ้มฟันตรงนี้ฮะไอ้ไม้จิ้มฟันผมเรียกว่าไอ้ไม้จิ้มฟันแล้วกันไม่รู้ข้างในมันจะจิ้มฟันแบบไหมแต่ว่าดูจากสภาพนี้แล้ว ผมไม่น่ารอดเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอ่านไปมากกว่านี้ฮะคลิปมันจะยืดยาวแล้วคนจะออกไปฮะครับโอ้โหแล้วแบบว่ามี Select Night ด้วยฮะ นี่จะบอกว่าเกมนี้มันมีหลายคืนเหรอ โอ้โหแล้วดูเกมฮะโอ้โหโคตรน่ากลัว หน้าตาเด็กแม่งน่ากลัวกว่าผีเมื่อที่แม่งอยู่ข้างนอกอีกฮะโอ้โหแล้วเดินโคตรเฉยน้อง กด E เพื่อกดเป็นคีย์ลัดหรือกับ Object ได้โอ้ข้างนอกแม่งโคตรแบบหมอกลงฮะ และตอนวิ่งนี่แม่งไม่วิ่งอ่ะแม่งเหมือนแม่งเป็นแบบการเดิน ไฟฉายโอเคได้ยินไฟฉายขึ้นมาฮะแล้วก็คลิกขวาอ๋อ แต่ไฟฉายมีหมดนะล่างขวา ปล่อยเพื่อแบบ ปล่อยทิ้งไว้ฮะเพื่อแบบเหมือนเป็นการรีป่ะ อะไรอะชาร์จได้อ๋อชาร์จได้ไปที่ใกล้ๆหน้าต่างเพื่อที่จะปิดหน้าต่างหรือว่าปิดประตูฮะ เดี๋ยวดูสิ อ๋ออย่างนี้เหรอ โอ้โห แล้วเปิดได้ไหม ยังไม่ได้ แล้วก็กลับไปนอน อะไรกันครับเนี่ย เกมนี้ โอ้โหแล้วเราวาดรูปไว้เต็มห้อง นี่กำลังวาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูปเมื่อคืนโดนครูด่าแม่งเอ้ยเป็นหนึ่งตอนคืนเหรอไม่ใช่ดิต้องตอนเช้าโอ้โหพี่ตะเกียบเรานี่หว่า เฮ้ยมีมือคนเมื่อกี้ไม่ใช่มือไม่ใช่มือคนนะหมายถึงพี่ตะเกียบ พี่ตะเกียบ เฮ้ยเมื่อกี้แม่งมีเจ้าไดโนเสาร์จาก Toy Story ด้วยฮะ อะไรอะเราต้องรับมือกับพี่ตะเกียบไม่พอต้องรับมือกับพวก Toy Story เหรอ ไอ้บ้าพวกนั้นมันแปะแข็งใส่เราอะ ไฟฉายแสงไฟจะทำลายดวงตา ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะก็พูดถูกแล้วฮะทุกคนลองเอาไฟฉายแล้วลองจี้ตาตัวเองดิทุกคนจะรู้ถึงความเจ็บปวดฮะผมเข้าใจดีฮะ แสงมันแยงตาแล้วกูต้องทำยังไง อ่ะ เปิดไม่ได้นะ เออกูเตะไดโนเสาร์เออเออกูหาเรื่องไดโนเสาร์ก่อนเลยมาถึงอะของในห้องแม่งแบบเป็น objective ที่เราสามารถนี้ได้ฮะ โคตรเจ๋งเกมนี้มันเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วมาก แต่ตัวละครของเรานี่แบบว่า ทำไมต้องมองไปทางนั้นวะ อ่ะกูมองแล้วอ๋อนั่นนั่นนั่น ฮ่าแกไม่ได้หรอกฉันชาร์จไฟฉายกัน เอาไปฉายหน่อย แสดงว่าผมทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม มองงี้ เพื่อน นายจะชื่อว่าจุ่มมี่นะ น้องจุ่มมี จุ่มมี น้องจุ่มมี่ของเราเขากำลังพยายามปกป้อง บ้านเราฮะ พ่อแม่ไม่รู้ไปไหนแต่รู้คือเหลือแต่เราคนเดียวฮะ สงสัยจะออกไปเล่นซัมติงกันข้างนอก แล้วไงอ่ะ แล้วถ้าเกิดมันมาตรงประตูอ่ะ ไม่มาเร็วสวัสดีพี่ ผมเข้าไปทักตัว ผมเข้าไปทักทายเขา เขาเขาจะตบผมอะ แบบอยู่ดีๆแบบเปิดเปิดเปิดหน้าต่างแล้วคว้ากวกไปข้างนอกแล้วก็ตบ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  <laughs> ลองอียาเลยนะสวัสดีพี่ พี่ตะเกียบ พี่ตะเกียบ เฮ้ย พี่ตะเกียบเขากำลังจะคว้าออกมา ถ้าเกิดพี่จะทำอย่างนั้น ผมแนะนำว่าพี่เปิดเลยดีกว่า อย่าทำให้ผมหลอน ขอความตื่นเต้นหน่อยได้ไหมอะอยู่ดีโผล่มาสี่ห้าตัวเงี้ยอย่าโผล่มาเลยแบบผมพูดเล่นฮะ ถ้าเกิดทำอย่างนั้นจริงๆอะ Yes what the fuck เฮ้ย อะไรมาเปิดประตูเล่นทำไม ไอ้เวรนี่ เฮ้ย อะไร โอ้โห กูเพิ่งบอกว่าอย่าเพิ่งมาเร็ว อย่ามาสี่ห้าตัวแม่งมากระจุยกันเลย เอาเด้เข้ามา เข้ามา โอ้โห มือยิ่งกว่าความไวเสียงอะ ผมว่าตรงนั้นไม่ต้องดูหรอกมั้ง ถ้าผมทำอย่างนี้ไปแล้วปะ มันจะแสบตาปะ หรือมันจะคิดว่าเราเล่นอะไรของมันวะ เป็นเด็กชอบเล่นไฟฉายอะอยู่บ้านเล่นแต่ไฟฉาย โอ้สนุกนะเนี่ยผมว่าเกมเนี้ยเกิดตกเต็มมาที่ผมซื้อมาเล่นเลยกูจองก่อน สวัสดีคนดู อยู่ดีผมก็โดนลักพาตัวมาอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่ามาล็อกมา ไม่รู้ว่าอุ้ย ชิบ บางทีมันใช้ไม่ได้ฮะ มาดิมาดิ ผมหันหน้าอย่างงี้นะอย่าโผล่มาเดี๋ยวผมแบบหันไปแบบหักแขนไปสามหกสิบองศาฮะแล้วหันไปฉีดมัน ว้าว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  เฮ้ย ว้าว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 เฮ้ยไม่ได้ หยับมาด้วย แม่งเล่นเป็นคืนนึกว่า Five Nights at Freddy's นี่กูมาเล่นเกมนี้แทน Five Nights at Freddy's Security Breach ป่ะเนี่ย แต่ gameplay ของ Five Nights at Freddy's Security Breach มันเปลี่ยนไปใช่ไหมผมจำไม่ได้อะผมไม่ได้ดู เฮ้ยแม่งเกือบไม่ทัน ชิบหาย โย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  ไอ้ห่า แกงผี มันมีแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กตรงตุ๊กตาภายในห้องฮะตรงนี้ก็มีตรงนี้เราแอบไม่ได้เหรอ โอ้โหแล้วแบบเป็นเด็กน้อยคอยรัก สุดคึกคักและคึกโครม นี่เตะของด้วยเตะของเล่นภายในห้อง ของเต็มเลยฮะ นี่เขาเอาไฟฉายเรามาไม่ได้ให้ไล่ไล่ผีอย่างเดียวใช่ไหมคล้ายๆแบบ ให้มาแบบ มาสอดส่องภายในห้องอะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าจะทำอย่างอื่นมากขึ้นนะ เออเสียงคอยอ่ะ สวัสดีครับ แกหลอกฉันไม่ได้หรอกช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเกมผีให้กรีด เฮ้ยแม่งเฮ้ยตกใจ อะไรมาเปิดเปิดเปิดประตูเปิดประตูลิ้นพันไปหมดเลยแกหลอกฉันไม่ได้หรอกช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเกมผีให้กรีดเฮ้ยแม่งเฮ้ย อันแน่ อืม แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก บ้านนี้ฉันครองไม่รู้แกเป็นเจ้าของบ้านเก่าหรือเปล่าแต่ที่รู้แน่ๆคือตอนนี้เป็นบ้านกูและนี่ก็ห้องกูด้วย ไอ้จุ๋มมี่จะต้องได้เฉิดฉาย ไม่ได้อำฉันหรอก เอ๊ะมายังไง ไอ้มาแล้วนี่ มาแล้ว เออเออเออแล้วก็ผมปล่อยตรงประตูออกมานี่เป็นไงวะผมว่าเกมนี้มันจะง่ายเกินไปป่ะครับเกิดแบบ ผมมันชนะแบบคืนแรกเลยอะ เฮ้ยเหมือนเสียงมาแล้วฮะ ในนั้นมีปะ ผมยังไม่เคยเห็นตรงนั้นเปิดเลยนะ ผมว่ามันต้องมีมากกว่านั้นดิ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีสติทด้วย ทุกคนรู้จักสติทปะเนี่ยสติท มันคือสติทฮะผมจำได้ น่าสติท สติท สติทไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เกมนี้เป็นเจ้าเดียว แอนิเมชันสติทไปเนี่ยดิสนีย์เหรอ สติทดี แกใช่ไหมคือเบื้องหลังของการกูฝันร้ายน่ะ หกโมง มีที่อยู่ในไอ้นั่นด้วยไอ้อะไรอะไอ้ไอ้เป็ดไอ้ไอ้ไอ้ลูกเป็ดลูกไก่อะไรสักอย่างอะ กลับไปนอนเพื่อเริ่มคืนใหม่ อ้าว อ้าวไม่ใช่สติทนี่หว่ากลายเป็นหมีแล้วอะแกคือ impostor ใช่ไหมเมื่อกี้สติทเพื่อนฉันอยู่ตรงนั้น ผมว่าเจ๋งดีนะ gameplay แต่ผมว่า gameplay มันน่าต้องต้องมีมากกว่านี้ ถึงจะสนุก กูพังของทุกอย่างภายในห้องเสียบไฟฉายด้วยอะ ตั้งโดเด กูก็มาจากว่าทำไมห้องกูถึงมีไฟฉายแต่ที่แน่คือพ่อแม่กูไปไหนน่ะ อ้าวมาจ้องแล้ว เออ ไออยู่ข้างในเหรอมาเล่นกันไหมเฮ้ย เล่นผ่านป้ามึงเนี่ยเออไม่ใช่หมายถึงเล่นอะไรพี่กลางค่ำกลางคืนอยากนอน ไม่มีใครนี่นะคิดไปเองอะ สำรวจโน้ตเหรอ อ่ะสำรวจโน้ตก่อนก็สำรวจโน้ตก่อน สติ๊กไหมยังอ่ะยัง สำรวจฮะ พวกพวกนั้นซ่อนอยู่ พวกนั้นสามารถซ่อนได้ฮะ ซ่อนอ่ะแล้วไง ซ่อนใต้เตียงกูทำไม อย่าบอกนะว่าใต้เตียงกำลังจะมาดึงขากู คืนนี้กูต้องโดนดึงขาใช่ไหม อ่ะผมชาร์จไฟฉายก่อนเพื่อความปลอดภัย ไหนแบบซอฟ ซอฟสักอันที่ว่ามันเป็นยังไงไอ้ไอ้ดึงขา อะไร เสียงอะไรวะ อ๋อนี่ฮะโอ้โหกูเกือบโดนละแม่งเกือบเปิดประตู What What เสียงอะไร อะไรอยู่ตรงเนี้ย อะไร โอ้ยบอส มันมีเสียงแบบเดินไปเดินมาฮะ มันซ่อนเหรอ แล้วซ่อนอยู่ไหนอะ อุ้ยชิบหายไม่ได้อะ อะไรเราซ่อนตรงไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว พวกนั้นโซน โซนอยู่ไหน อะกูเช็ค โอ้บ่อยมาก โอ้บ่อยเกินคือจะบอกว่าก่อนหน้านั้นมันง่ายเกินไปใช่ไหมเออกูบอกง่ายเกินไปด้วยว่ะแม่งเลยจัดชุดหนักมาให้เลย What the fuck Oh my god Oh my god เฮ้ยชิบะ เกือบอะ เอาดินี่คือป้อมปราการฉันต่อให้แกซ่อนอยู่ในเตียง อยู่ใช่ไหม โอ้โห มัน เยอะมากอุ้ยนั่นไง นั่นไง What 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 the fuck แล้วผมต้องทำไงอะ ไปมันขาไปมันดึงขาเล่นเหรอ ดึงขาเล่นเลยวะมันเข้ามา อะไรวะไอตัวข้างใต้มันมาทำมันต้องทำไงอะ ไม่อย่านะอย่าแม่โล อืออือ อีกแล้ว โอ้ยากมาก มันงงอะผมไม่รู้ว่าข้างข้างใต้เนี่ยมันไอ้นี่ยังไงด้วย หรือผมต้องเดินไปหามันวะ ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเดินไปหามันแล้วมันก็แบบ อันนี้ออกไปเลย เออเออเออมาเด้ไอ้ตะเกียบแกมาต่อให้แกมาเป็นชุด ฉันก็จะสู้ บ้านช่องไม่กลับมาแกล้งเด็กซะงั้นไอ้พวกนี้ โอ้โหบ้านช่องไม่กลับโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุด ชุดกระหน่ำ summer sale วันนี้เรามีโปรโมโปรโมชั่นพิเศษ แจกหนึ่งถึงสาม เออมาเด้มา <laughs> โอ้ยแต่มัน เฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยแม่ง ดมบ้องอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ มันมาแล้ว มันมากับเขา โอ้ยมันมากับเขา มันมากับเขา ส่วนสองเรานั้นเป็นใคร What the fuck แกหลอกฉันไม่ได้หรอก ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเกมผีให้กรีด เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะแล้วผมต้องทำไงอะ ตอนแรกอะเราส่องไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็ถึงหาย หรือว่าเราเดินเข้าไปเข้าไปหามันถึงหายวะ แต่เมื่อกี้ผมก็ทั้งส่องทั้งเดินเข้าไปหานะ แต่เดินเข้าไปหามันก็โดนล้วงขาทันทีเลย โอ้โหมึนมึนไปหมดแล้วครับ พี่จ๋า น้องขอโทษที่ด่าว่าตะเกียบ แต่พี่ต้องเข้าใจน้องด้วยนะว่าน้องกลัว เออไปสักที กูจะได้ชาร์จ โอ้โห พระเจ้า ผมว่ามันมันมันน่าจะมีตัวเข้ากับตัว มันน่าจะมีตัวเข้ากับตัวไอ้นั่นฮะ ตัวเข้ากับตัวเปิด ตัวเปิดก็เปิดประตูไว้ค้างไว้อย่างเงี้ย เปิดหน้าต่างค้างไว้ก็ออกไป โอ้โห แล้วมันก็ยังคว้าอย่างนั้น เมื่อไหร่ อยู่เมื่อไหร่จะไป มาบ่อยจน เอือมแล้วค่ะ น้องเอือมไปหมดแล้ว ปล่อยน้องเถอะ โหไปแล้วฮะ โอ้โห มารัวมาก มารัวมากฮะ ชุดกระหน่ำจริงๆพวกนี้ เสียงอะไรอะ แล้วผมก็ไม่กล้าเดินไปด้วย แสงมันแยงตา แสงมันแยงตาบอกแล้วให้ใส่แว่น อะไรอะไร เยอะเหลือเกินอะพวกเราอะ บ้านช่องไม่กลับอีกแล้ว ไอ้นี่ อยากเป็นไม้จิ้มฟันก็บอก อ่ะกูยืนชาร์จเลยอ่ะ อ่าเอามาเด้มามาเด้ จะหกโมงยังวะตีสี่แล้วฮะ เฮ้ย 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 เป็นไงอันแน่เขาเรียกว่าหันหลังให้แกตกใจเล่น มาละสติชมาละฮะ สติชแม่งเตะเตะตุ๊กตากูตกไปข้างล่างเลย อ๋อสติชมันระเบิดฮะมันระเบิดตุ๊กตาเราเนี่ย อันแน่ อย่าคิดว่าจะได้แอมพอดีรอบแรกฉันแค่อยากโดน ล้อเล่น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 ผมล้อเล่นผมล้อเล่น พอดีผมเก่งกันไปหมดแล้วตอนนี้ผมผมตั้งใจเล่นมากนะเออ ตั้งใจเล่นมากเลยพี่เกมพี่ยากสุดๆเลยอะ นี่แน่ เออเออเออเป็นไงอะเป็นไงอะแสบตา กูยืนอยู่กับที่กูก็ชนะเกมนี้ได้ไม่ล้อเล่นฮะ เสียงแม่งคุกคักคุกคักเหลือเกิน เฮ้ยมาอีกแล้ว เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เออไปสักที หรือมันทำให้เกมมันมืดวะอ๋อไม่ใช่ฮะเช้า เย้ ไอ้นกเหลืองมาแล้ว ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ สติดเปล่าวะหรืออะไรอะไร อะไรนี่นี่อะไรสักอย่างฮะ กลับไปที่นอนไปในคืนต่อไปนอนยันมืด เหมือนกูเลย โอ้โหคราวนี้ด้านซ้ายมาฮะ พระจันทร์ทำไมพระจันทร์มีอะไร มีชิบะอยู่ด้านซ้ายเหรอ อ้วนตุ๋ย โอ้โห อย่าบอกว่าลิปลี่ ลองหาโน้ตฮะ แต่ห้องไอ้นี่แล้วว่ามันเหมือนแบบ เป็นไอแดงๆฮะ นี่ดูซิ Don't let the light go out อย่าปล่อยให้แสงดับไป What the fuck ทำไมเราต้องทำไงอ่ะคือเข้ามาเปลี่ยนเหรอ โอ้ยมืด โอ้โหนี่คืนสุดท้ายปะเนี่ย demo นี้ยาวมากเลยนะไม่ยาวนะไม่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 แบบ demo มันไม่ค่อยยาวนะผมว่า เขาน่าจะให้เราเห็น gameplay อะ แล้วก็เด็กเห็นไอ้พวกพวกหัวตะเกียบ What the fuck เสียบดีมากหนูทำไมไม่เสียบไว้บนหัวนอน What the fuck อะไร แล้วแม่งมืดมากครับผมบอกเลย นี่ก็เปิดประตูเปิดประตู โอ้ยมือกูเป็นระวิงแน่ และตัวเราแม่งวิ่งอย่างกับแบบ เต่าคานกลัวแม่กลัวแม่รู้หรือไงวะวิ่งงี้ขนาดผีแม่งมาขนาดนี้กูว่าพ่อแม่แม่งน่าจะแบบ ไปตามเรียกตำรวจแล้วอะ เหมือนมีใครย่องบ้าน เปิดแล้ว What the fuck อะไร อะไร What เสียงอะไร อ๋อ มาโยก มาโยก โยก ชอบมา What What the fuck What the fuck What มันแรงมากฮะ วิญญาณที่นี่มันแรงมากครับพี่ โอ้โห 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 ยอมใจพี่เลย ปิด อย่าเพิ่ง อะไร นี่แน่ เตะเลย โอ้โห มัน มัน เสียงมันเล้าหรือมากฮะ เล้าหรือ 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 What เกือบมันมาตรงนี้แล้ว มันมาแล้ว โอ้เยอะมาก โอ้ย มาไม่หยุดไม่หย่อน โอ้แล้วมันเปิดเร็วโอ้ยมันเปิดเร็วมาก มันเปิดเร็วมาก มันเปิดเร็วมาก ไอ้ใต้เตียงกู กูไม่ได้สังเกตมาแล้วน่ะ โอ้โห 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 ใต้เตียง โอ้ย โอ้ย มาเป็นชุดชุด ชุดกระหน่ำโอ้ my god อย่าเพิ่ง โอ้ย ปิดแบบเนิบๆวาดเพิ่งปิดไป เพิ่งปิดไป โอ้โอ้เยอะมาก โอ้เยอะมาก เสียง เสียงมาเป็นชุดๆเลยฮะ มันไม่หยุด มันไม่หยุด ไม่นะ กูกำลังจะโดนแดกในไม่ช้า เอ้ย ปิดด้วย เปิดประตูแล้วปิดด้วยดิ โอ้โห มาตามมารยาทอะ บ้านเรือนน่ะ Oh my god โอ้ my god โอ้โทรศัพท์ของเล่นก็มา ไม่นะ ปิดด้วย บอกให้ปิดด้วย เดี๋ยวตีมือเลย เปิดแล้วไม่ปิดเนี่ย ไอ้พวกนี้ What เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย มันรุนแรง มันรุนแรง โอ้ย เราหรือไปไหนเนี่ย ทั้งทีวีทั้งอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้โห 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 แม่งมีเสียงใครกำลังขี้ด้วย ไม่ใช่ หมายถึงแบบเหมือนเสียงน้ำฮะ โอ้โห พระเจ้า ใต้นี้มาละฮะ ใช่ไหม ยัง โอ้โห แบบ ถ้าเกิดทุกคน คุณผู้ชมแบบรู้สึกมึนนะ ผมต้องขอประทานโทษด้วยนะ เกมนี้มันต้องแบบตาไวมากฮะ แบบต้องหันกล้องไวมาก จริงๆ โอ้โห เฉียดฉิว โอ้ my god เช้าแล้ว หกโมงแล้วครับ กลับบ้านนอน หมายถึงบอกไอ้พวกนั้นอะไปนอน <laughs> กลับบ้านนะ โอ้โห ชีต ยี่สิบ หินเอาเรื่องเลยฮะ จริงๆ ถ้าเกิดเกมเต็มมานี่ผมไม่รู้จะเป็นสภาพไหนเลย เนื้อเรื่องไม่รู้เป็นยังไงด้วย จริงๆฮะ หินมาก ถ้าเกิดเกมนี้มันไปถูกโฉลกหรือใครชอบนะ ผมว่าเกมมันคล้ายๆก็ Five Nights คล้ายๆ Five Nights at Freddy's ภาคอะไรนะ ภาคสามป่ะหรือภาคสี่นะ ที่แบบมีแนวเกมแบบว่า เราจะต้องแบบดูห้องอะที่แบบเป็นภาคเด็กใช่ไหม คล้ายๆกันมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงฮะสำหรับเกมนี้ ผมก็ผมสำหรับตัวแล้วผมก็ชอบฮะ ดูมันแบบว่า ดูแหวกแนวจากเกมที่ผมเล่นมาหลายๆเกมครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะวิจารณ์เกมนี้ยังไงดี แต่ว่าผมชอบฮะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ฮะ กด Subscribe ถ้าเกิดถึงยอดพันซับไวๆก็จะดีมากฮะ ผมก็จะบอกแค่นี้พอ ส่วนเกมนี้ถ้าเกิดมีคนดูเยอะผมก็จะรอตัวเต็ม ซื้อมาจริงๆนะ สัญญาว่ามาซื้อจริงๆ แต่ว่าเออถ้าเกิดมันมาจริงๆฮะ ก็แล้วเกมมาจริงๆอะฮะ ก็ฝากเตือนในช่องในช่องด้วยฮะ ฝากเตือนไว้ใต้คอมเมนต์ฮะ ผมจะได้รู้ว่าเกมนี้มาแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะถ้าเกิดชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่ง จะได้รู้จะได้รู้ว่าผมอัพคลิปตอนไหนหรือว่าอัพคลิปตอนไหนนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ้านช่องไม่กลับ มาแกล้งเด็กซะงั้น